ครับสวัสดีคร
สวัสดีเจ้า
ับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมเฮือนหลวงสตูดิโอของเรานะครับ วันนี้ครับนี่นะครับ มาปะกับเมนูพิเศษครับ เมนูครับ เมนูอย่างเอ่ย
วันนี้จะแกงตูนใส่กุ้ง
โอ้แกงเป็นสไตล์แกงเมืองเฮาเลยนะฮะ
แกงเมือง แกงเมืองเลยเจ้า
โอ้ โห แกงตูนนี่เคล็ดลับอย่างหนึ่ง ที่จะทำให้แกงตูนแบบว่า ล้ำหรือว่าชูรสเป็นพิเศษวันนี้แม่มีอย่างพอครับ เครื่องปรุงของแกงตูนเมืองเฮาเนี่ยมีอย่างพอครับ ขอแม่แบบว่าช่วยแนะนำกันเนาะ
อ๋อ ก็มีหอมกระเทียมจีน หอมแดง กระเทียมไทย
ครับ
ข่า ขมิ้น จะไคร้ พริก
โอ้สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะครับเนาะ
สมุนไพรใส่กะปิ
ใส่กะปิอย่างดีนะครับ
กับห้าโม่
ปลาห้าโม
โอเค
แล้วก็
เอามาตำเรียบร้อยแล้วนี่ก็มีตูนที่เราจะปรุง
ตูน
ตูนแล้วก็ มีกุ้งสด
อันนี้อย่างฮะใบอย่างครับนี่หอมๆนะ
มีใบก้อมก่อขาว
ว้าวนะครับไฮไลท์เนาะไล่มาอันหนึ่งครับอย่างนั้นอ๋อนี่เกลือผงชูรสแน่สักน้อยหนึ่ง
เกลือ ผงชูรสหน่อย
อันนี้ละครับแม่
อันนี้เราจะต้องใส่บะขูดดู
อ๋อ
แกงตูนนี่นะ ถ้าใส่บะขูดแล้วมันจะมีรสชาติลำแล้วก็หอมกว่าเราใส่มะนาว แกงตูนเมืองถ้าใส่บะขูดแล้วใครได้กินนี่รับรองว่า ติดใจแน่นอนค่ะ
ว้าวลาบปากครับแล้วครับวันนี้ไปเดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ
เจ้ามาตำน้ำพริกกันดีกว่านะเจ้า เราจะตำน้ำพริกก่อนนะเจ้า ตำน้ำพริกเขาก็เอาครัวที่เขา แปลงตำน้ำพริกเนี่ยลงโคกเลยนะเจ้า
กระเทียมนะครับใส่ก่อนโอ้กระเทียมไทยกระเทียมจีน
กระเทียมสองอย่าง หอมแดงข่า ขมิ้น จะไคร้ พริก
โอ้วันนี้แซ่บแหมแน่นอน
แล้วก็ใส่กะปิลงไปเลยอันมันจะนานเลือก ใส่กะปิไป มาต้องถึงจ้อนดี ใส่ห้าไปจ้อนน้อยๆ โอเค ใส่เกลือไปหน่อยจ้ะ ใส่เกลือไปหน่อย เกลือนี่มันจะแยกให้แกงลำขึ้นนะจ๊ะ ตำเลยจ้ะ
เอ๊ะแล้วปริมาณแต่ละอย่างนี่อย่างไร
พริกเขาจะใส่15 เม็ดนะเจ้า เขาจะต้องใส่กิ๊กแกงกู้ย่างถ้าเขาใส่กิ๊กนี่มันจะลำเจ้าโบราณเปิ้นว่าอั้นเจ้าบ่เก่า กระเทียมเขาจะใส่3 หัวน้อยๆเนี่ยกระเทียมจีนเขาจะใส่5 กีบ หอมแดงไม่จะใส่3 หัว จะไข่เกิ่งหัวเจ้าแถวนี้มันแกงมันนักนะเจ้า ข่า5 แว่น กะปิเกิ่งจ้อนแล้วก็ปลาฮ้ายเกิ่งจ้อนนะเจ้า ให้จะตำให้ละเอียดก่อนเลยเขาจะตั้งน้ำฮ้อน ตั้งน้ำฮ้อนแล้วเขาจะตอนนี้เขาเปิดกุ้งสดเขาจะต้องใส่ทีหลัง ตั้งน้ำฮ้อนวันนี้เขาจะมาคั่วนะพริกเขาจะเป็นอาหารสุขภาพ น้ำฮ้อนแล้วเขาจะเอาพริกเข้าใส่ น้ำเดือดแล้วเขาก็ เอาตุนเข้าใส่ ถ้าตูนสุกแล้ว ก็จะบีบมะขูดเข้าใส่ แล้วก็ใส่กุ้งทีหลัง ใส่กุ้งกำเดียวแล้วก็ปิดไฟเลยเจ้า
แม่ครับอย่างเนื้อสัตว์ตีเปิ่นใส่แกงตูนเนี่ยจะต้องเป็นกุ้งสดอย่างเดียวก่อกุ้งน้อยได้ก่อ
ได้หมดกุ้งน้อยปูน้อยปลาได้หมดเจ้า
จิ้นป่งจิ้นป๋า โอ้ครับ
ถ้าเป็นปลาเนี่ยเขาจะคั่วอย่างหน่อย ใส่น้ำมันน้อยเดียวคั่วอย่างหน่อย
อืม ครับ
ถ้าเป็นกุ้งเนี่ยแบบต้องคั่วอะไรเจ้า
อืม
เป็นปูเป็นปลาเป็นหอยอย่างแกงใส่ได้หมดเลยนะเจ้า
อืมครับ แสดงว่าแกงตูนนี่ก็คือของคนเมืองคนเมืองขนาดเนาะ
คนเมือง เปิ้นถึงว่า ใส่กระเทียมใส่พริกใส่อย่างคือใส่กิ๊กเจ้าบ่เก่าเปิ้นห้ามใส่กู้ว่า
<laughs> อ๋อ อืม
ถ้าใส่กิ๊กแล้วมันจะลำ
อืมอันนี้อีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับ
เจ้าเคล็ดลับของคนเมืองนะเจ้า แต่เราจะต้องปอกผิวขูดด้วยนะจะไม่ให้มันอันขาวๆได้ติดนะมันขม
อ๋อครับ
ต้องเอาก็เขียวๆ เดี๋ยวนี้น้ำเดือดแล้วนะเจ้าแม่นวลก็จะเอา พริกที่เราตำแล้วนี่ลงนะเจ้าแกงเมืองใส่กุ้งนี่เราบ่ต้องคั่วเลยเพราะมันบ่คาว เอาน้ำล้างครกใส่ตุย มันจะได้ลำ ปละเทใส่ก่อน น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวนี้แม่นวลก็จะเอาตุนกับใบบะขูดลงนะเจ้า ถ้าตูนกับใบบะขูดสุกแล้วแม่นวลก็จะเอา น้ำบะขูดลง รอสักกำให้ตูนสุกก่อนนะเจ้า ตอนนี้ตูนสุกแล้ว แม่นวลก็จะเอาน้ำมะขูดใส่ก่อนนะเจ้า ใส่เกลืองเดียวแล้วก็จิ้มก่อนเนาะ จะส้มลงไปกับมะนาว5แก่น กระบอกขูด5แก่นขอโทษ เอาช้อนมา จิ้มขำปากนี่บดีมันปึก ใส่แหมน้อย ใส่หมดเลยนะเจ้า ใส่มะนาวแล้วแม่นวลก็จะเอากุ้งมาใส่ เอากุ้งลงเลยนะเจ้า กุ้งมันจะนักเหลือตูนไปหน่อย ใส่กุ้งลงไปเรียบร้อยแล้ว
พอ สุดยอดหอมขนาดกั้นจามมาอยู่รับรองขาบนี่ก็ต้องล้ำขนาดไหนครับแม่ครับ
เอาใบก้อมก่อมา
มาแล้ว
เดี๋ยวนี้ใส่ใบก้อมก่อกับปิดไฟได้เลยนะเจ้าเพราะว่ากุ้งนี่ แกงเมือนมันแข็ง
โอ้ อยากให้ทุกท่านได้พอนะครับคลิปนี้โอ้โห signature อีกอย่างหนึ่งของคนเมืองนะครับไปตามกับข้าวอาหารเหนือเนี่ย
เจ้า แล้วเจ้าตอนนี้
ทุกคนต้องผ่านมาได้นะครับสำหรับการสั่งเมนูนี้โทษ
ก็นี้จะให้จิ้ม จะจิ้มตึงกุ้งตึงตูนเนี่ยเนาะ
<laughs>
จะให้ ดาบ
ครับผม
ไอ้ดาบจิ้มว่าลำว่าบลำ
ดมก่อนนะฮะ มันหอมเครื่องแกงนะครับแม่แล้วก็หอมมะกรูดนะครับเนาะ หอมกำก่อ
แกงเมืองมันลำอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมจะจิ้มนะครับ หีบน้ำก่อนนะ
จิ้ม น้ำก่อนมันฮ้อนเนอะ เป่าอย่างเงี้ย โอ้ไม่ได้ใส่แป้งหวานนะยังลำเอื้อน่ะ ถ้าจะใส่แป้งหวานอยู่ก็
บ่ต้องแล้วครับแม่จับเลย
มันบ่ใส่เนาะจับเลยบ่ต้องใส่แป้งหวาน
จับพริกจับเกลือเป๊ะฮะ
โอเค
ส้มจอมลอมแบบว่าหมอกินเขาได้เดี๋ยวผมจะจิ้มตูนนะ
มัน อันนี้มันหวานกุ้งเนาะมันต้องใส่น้ำตาลเนาะ เมนูนี้ผ่านลำ สุดยอด
ข้าน้อยขอคารวะครับ <laughs> ล้างมือนะครับ
อร่อยแน่ เอาถ้วยมาตัก ตักเยอะๆเลยมันงาม
ครับสำหรับแกงตูนเมืองนะครับแกงส้มตูนเมืองเนาะใส่ตึงกำก่อใส่ตึงกุ้งวันนี้ก็เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้ว
เจ้า
ตอนนี้นะครับ ในเตาไฟเขาเนี่ยกลิ่นหอมฟุ้งไปหมดเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ รบกวนฝากเฮือนหลวงสตูดิโอนะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านแห่งกำหนึ่ง ขอนะครับความ ฮักนะครับ ความเอ็นดูหมูเฮาตยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด
กดแชร์
และกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับหมูเฮาตยนะครับสำหรับเมนูนี่วันนี้
เจ้า เจ้า เจ้า
ผมเขานะครับกระกาเมนวลจะขอลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูหน้าครับ
เจ้า เจ้า เจ้า
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ขอไปกินข้าวก่อนนะฮะ อยากขนาด
ไปแล้วกินแล้ว กินก็ ไป